สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์เฟิร์ส Deepal R3 EVIQ สุขสวัสดิ์นะคะ เป็นรุ่นที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นค่ะนำเสนอเลยเป็น Deepal LO7 นะคะ ในรุ่นนี้จะมาวิ่งได้ 540 กิโลต่อ 1 การชาร์จ 1 ครั้ง ในราคา 1,329,000 บาทค่ะ รุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 สีให้เลือกนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า LED นะคะ กระจังหน้าที่โฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ในรุ่นนี้ก็จะมีลำโพงโซนี่ 14 ตัว ล้อขนาด 19 นิ้วนะคะ ยังไม่พอมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction สามารถกดดูกล้อง 360 องศาได้ และที่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอที่แสดงผลนะคะ จะไม่เหมือนรุ่น S07 ตรงนี้จะมีหน้าจอ มีหน้าจอกลางนะคะ เรามาซูมดูใกล้ๆค่ะหยุดก่อนก็ได้นะ นี่ อันนี้เลยค่ะ จะเห็นหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังจะมีหน้าจอแสดงผลแบบใสยิงตรงเข้ากระจกนะคะ จะเห็นเฉพาะคนขับด้วย ตรงนี้นะคะ เท่ากับว่ารุ่น L07 ลูกค้าจะได้หน้าจอ 3 หน้าจอเลยนะคะ ในการแสดงผลเนาะโอเค หน้าจอกลางนะคะ จะให้ขนาดมา 14.6 นิ้วค่ะ ก็ฟังก์ชันก็เหมือน S07 เลยนะคะ มี Wireless Charger เก็บแก้วน้ำได้ 2 ที่ แล้วก็ใส่ของได้อีกนะคะ คือดีไซน์ภายในสวยมาก รุ่นนี้จะมีสีครีม และก็สีดำให้เลือกนะคะ ก็จะเป็นแบบดำตัดด้วยด้ายสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ สปอร์ตสุดๆ ดูไฟด้านหลังฝาท้าย เป็นแบบดอกไม้สามแฉก แล้วก็มีไฟเปลวไฟนะคะ เป็นเปลวไฟแบบนี้เลย คือเฟิร์สชอบมากนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวดูแบบดูสปอร์ตมากๆ ตรงนี้ค่ะ ชอบมากๆจริงๆ แล้วก็สามารถใส่ของได้เยอะเหมือนเดิมค่ะ ก็จะให้ความยาวนะคะ บรรจุของได้ยาว ถ้าเป็นรุ่น S07 จะกว้างนะคะ โอเค รุ่นนี้ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ inbox มาหาเฟิร์สเลยตามที่อยู่ด้านล่างค่ะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ